สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนนะคะ กับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังอยู่ในบทที่ 3 อยู่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนในบทเรียนนะคะ หัวข้อใหม่เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มสีแดงนะคะ ที่เป็นแบบเรียน หน้าที่ 23 นะคะ ที่เป็นหน้าคำศัพท์ของบทที่ 3 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์หลักด้านบนก่อนนะคะ ทั้งหมด 11 คำ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวอ่านพร้อมเราซื้อได้เลยค่ะ เฮอ เฮอ ดื่ม เจียวจื่อ เจียวจื่อ เกี๊ยว เปาจื่อ เปาจื่อ ซาลาเปา เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว บะหมี่ เชาไหม้ เชาไหม้ ขนมจีบ ข่าวยา ข่าวยา เป็ดย่าง หวาน หวาน ถ้วย เป็นคำลักษณะนาม ทัง ทัง ซุป หนิวหน่าย หนิวหน่าย นมวัว เปย เปย แก้ว เป็นคำลักษณะนาม ฉุย ฉุย น้ำ ต่อไปเป็นคำศัพท์เสริมนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง พร้อมนะคะ หมี่ฟั่น หมี่ฟั่น ข้าวสวย เฉาช่าย เฉาช่าย ผัดผัก โจ โจ โจ๊ก เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา ขนมปัง ฉา ฉา ชา เคอเลอร์ เคอเลอร์ โค้ก คาเฟ่ คาเฟ่ กาแฟ กัวจื้อ กัวจื้อ น้ำผลไม้ วันนี้เราซื้อมีหน้าที่ 27 มาสอนนะคะ เป็นหน้าสุดท้ายแล้วของบทนี้นะคะ หน้าที่ 27 เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อด้านบนก่อน ตูยี่ตูฝึกอ่านกันเถอะ เป็นประโยคนะคะที่รวบรวมมา เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในบทเรียน หรือบางคำนักเรียนอาจจะยังไม่เคยเจอนะคะคำไหนที่เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ยังไม่เคยเจอ เราซื้อก็จะวงเล็บภาษาไทยไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละบรรทัดนะคะ มีทั้งหมด 4 บรรทัด แล้วก็อ่านแล้วก็แปลนะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วมาดูพร้อมเราซื้อได้เลยค่ะ บรรทัดที่ 1 ก่อนเลยนะคะ我喜欢吃面包。
我喜欢吃面包，可是不喜欢吃包子。我喜欢ก็คือฉันชอบ喜欢แปลว่าชอบนะคะ นักเรียนเคยเรียนแล้วตั้งแต่ป.5 ฉันชอบชื่อแปลว่ากิน ฉันชอบกิน เมี่ยนเปาคือ ขนมปัง ฉันชอบกินขนมปัง可是เป็นคำศัพท์ที่เพิ่งเจอนะคะ ในการฝึกอ่านนี้ ซึ่งแปลไว้ให้แล้วเรียบร้อย แปลว่าแต่ว่า แต่ว่าปู้喜欢ไม่ชอบ ไม่ชอบกิน เปาจื่อแปลว่าซาลาเปาตัวฉันนั้นชอบกินขนมปัง แต่ว่าไม่ชอบกินซาลาเปา เห็นไหมคะ ต่อไปบรรทัดที่2เปลี่ยนคนแล้ว กลายเป็นป้าปะ ป้าปะ喜欢吃烤鸭和面条，可是不喜欢吃炒菜。ป้าปะคือคุณพ่อ喜欢吃ชอบกิน 烤鸭คืออะไรคะนักเรียน เป็ดย่าง เหอ และเมี่ยนเถียวบะหมี่ คุณพ่อชอบกินเป็ดย่างและบะหมี่可是แต่ว่าไม่ชอบ ชื่อแปลว่ากินเฉาช่ายผัดผัก แต่ว่าไม่ชอบกินผัดผักพ่อชอบกินเป็ดย่างและบะหมี่ แต่ว่าไม่ชอบกินผัดผักนะคะ ต่อไปบรรทัดที่3妈妈喜欢吃饺子妈妈คือคุณแม่ใช่ไหมคะ可是不喜欢吃烧麦妈妈喜欢吃饺子可是不喜欢吃烧麦คุณแม่ชอบกินเจียวจื่อแปลว่าเกี๊ยว คุณแม่ชอบกินเกี๊ยว可是แต่ว่า不喜欢吃烧麦ไม่ชอบกินขนมจีบ คุณแม่ชอบกินเกี๊ยว แต่ว่าไม่ชอบกินขนมจีบต่อไป爷爷和奶奶喜欢喝茶，可是他们不喜欢喝咖啡。爷爷和奶奶แปลว่าคุณปู่และคุณย่า喜欢喝茶ชอบดื่มน้ำชา คุณปู่และคุณย่าชอบดื่มชา แต่ว่า他们แปลว่าพวกเขา พวกเขาไม่ชอบดื่มคาเฟ่แปลว่าอะไรคะ กาแฟ คุณปู่และคุณย่าชอบดื่มชา แต่ว่าพวกเขาไม่ชอบดื่มกาแฟ เป็นประโยคที่เหมือนขัดแย้งกันนะคะ ชอบอีกอย่างหนึ่งไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ可是แปลว่าแต่ว่านั่นเอง ต่อไป ต่อไปเป็นเกร็ดความรู้นะคะ เรื่องอาหารที่ชาวจีนนิยมรับประทานในเทศกาลสำคัญในประเทศจีนเนี่ยมีเทศกาลที่สำคัญเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เราซื้อยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูแค่4เทศกาลนะคะ ที่นักเรียนน่าจะพอเคยได้ยินมาบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันที่1เลยเทศกาลตรุษจีนนะคะ คนจีนนิยมทานเจียวจื่อที่แปลว่าเกี๊ยวเกี๊ยวนี่คืออาหารที่ขาดไม่ได้เลยในเทศกาลตรุษจีนนะคะ เขาจะห่อเองนะคะ ด้วยแป้งบางๆสีขาวๆแบบนี้นะคะ เวลาทานก็จะใช้ตะเกียบ นะคะ คนจีนนิยมใช้ตะเกียบทาน ข้าวทานอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ใช้ตะเกียบหมดเลยนะคะ เกี๊ยวเนี่ยมักนิยมทานในเทศกาลตรุษจีน ต่อไปเย่ปิงเย่ปิงแปลว่าขนมไหว้พระจันทร์นะคะ นิยมทาน ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ก่อนจะทานเนี่ยเขานำมาไหว้ก่อนด้วยนะคะ เด็กๆไหว้พระจันทร์ก็ต้องไหว้ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ มีเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็คือ มีผลไม้ที่เป็นลูกกลมๆต่างๆนะคะ มีของไหว้ แล้วก็มีขนมไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะ เพื่อรำลึกถึงนางฉางเอ๋อนางฟ้าฉางเอ๋อที่อยู่บนสวรรค์ นะคะ เย่ปิ่งขนมไหว้พระจันทร์ ต่อไปหยวนเซียวหยวนเซียวแปลว่าขนมบัวลอย นิยมทานในเทศกาลโคมไฟ เทศกาลโคมไฟ ต่อไปสุดท้ายจ้งจื่อ จ้งจื่อแปลว่าบะจ่างนะคะ นิยมทานในเทศกาลไหว้บะจ่าง ขนมหรืออาหารที่คนจีนนิยมทานนะคะ มีเกี๊ยว ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมบัวลอยบะจ่างนะคะ อันนี้ เทศกาลหลักๆของจีนนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราซื้อสั่งงาน2หน้านะคะวันนี้ หน้า18นะคะ หน้า18หัวข้อด้านบน ให้นักเรียนหาสัทธาอักษรพินอินนะคะ ของภาษาจีนต่อไปนี้ โจทย์เนี่ยมี5ข้อ แต่ละข้อมีภาษาจีน นักเรียนเห็นไหมคะ มีภาษาจีนอยู่นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหาในหนังสือได้เลย มีทั้งในบทนี้บทที่3บทที่2บทที่1มีหมดเลยนะคะ เช่นคำที่1เนี่ยคำนี้อ่านว่าเฮอ เฮอเขาก็หาสัทธาอักษรพินอินก่อน เอ๊ะ ภาษาจีนตัวนี้พินอินคืออะไรนะ ได้คำว่าเฮอมาก็เขียนคำว่าเฮอลงไปทั้งคำก่อนเลย เฮอ จากนั้นให้นักเรียนแยกพยัญชนะ แยกสระและวรรณยุกต์ เฮอ พยัญชนะคือตัวเฮอคือตัว h ตัวนี้ใช่ไหมคะ เขียนพยัญชนะ ต่อไปสระของคำว่าเฮอก็คือตัว e สระเออ วรรณยุกต์ขีดเสียงที่1แบบนี้ แยกกันไปแค่นี้เองค่ะ นักเรียนเคยทำแล้วนะคะ ตอนป.4 ป.5 แบบนี้เราซื้อให้ทำบ่อยๆเลยนะคะ ต่อไปคำที่2 3 4 5 นักเรียนสามารถหาเองได้เลยนะคะ หรือใครไม่แน่ใจ บางคำอาจจะเป็นคำศัพท์ที่เป็น2พยางค์ นะคะเช่นเราซื้อยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันข้อที่5เมี่ยนเถียวที่แปลว่าบะหมี่ นักเรียนไม่แน่ใจว่าพินอินของคำว่าเมี่ยนเนี่ยคือตัวไหนสามารถเปิดดูได้ตรงหน้าคัดลายมือด้านหลังของแต่ละบทได้เลยนะคะมันจะมีแยกเป็นคำๆให้นักเรียนจะได้เขียนได้ถูกต้องอย่างคำนี้คือเมี่ยนใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเมี่ยนเต็มคำก่อน แล้วก็แยกเลยพยัญชนะของเมี่ยนคือตัวไหนสระอันไหนแล้วก็วรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่นะคะมีทั้งหมด5ข้อตัวอย่างทำให้ดูแล้ว1ข้อนะคะนักเรียนทำเองอีกแค่4ข้อเท่านั้นเอง ต่อไปข้อด้านล่างนะคะมีแครอท แครอทนี้จะเป็นหมวดคำต่างๆนะคะ จับคู่กับเห็ด ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะเป็นคำเดียวกันแต่ว่าเขาแยกให้นักเรียนหาคำศัพท์นะคะว่าอันไหนหมวดคำไหน เป็นของภาษาจีนตัวไหนนะคะแค่โยงเส้นนะคะนักเรียน5ข้อทำให้ดูแล้ว1ข้ออย่างคำนี้คือคำว่าข่าวข่าวที่แปลว่าย่างนะคะข่าวยาเป็ดย่าง ตัวนี้อยู่ด้านหน้าด้านล่างส่วนด้านล่างนี้จะอยู่ด้านหลังหน้าแล้วก็หลังเอามารวมกันนะคะกลายเป็นคำว่าข่าวอันนี้นักเรียนลองหาด้วยตัวเองนะคะ เราซื้อใบให้ว่าอยู่ในบทที่3นี้ทั้งหมดเลยทุกข้อนะคะสามารถเปิดดูหน้าคำศัพท์ได้เลยมีครบทุกข้อเลยนะคะ ต่อไปเปิดหน้าที่26นะคะหน้าสุดท้ายให้นักเรียนคัดลายมือ วันนี้มีลำดับขีดเพียงแค่คำเดียวเหลือคำเดียวแล้วนะคะคำว่าสุยสุยที่แปลว่าน้ำ บรรทัดที่1 2 3แค่นี้เองนะคะส่วนคำว่าเป้าจื่อซาลาเปาเมี่ยนเถียวบะหมี่ข่าวยาเป็ดย่างนักเรียนเขียนเป็นคำนะคะเป้าจื่อเป้าจื่อเป้าจื่อ เมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวข่าวยาข่าวยาข่าวยานะคะเรียบร้อยแล้วอย่าลืมทำงานแล้วก็ส่งเราซื้อนะคะเหมือนเดิมแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย